นะครับก็ขอสวัสดีนะครับกับ วันหยุดนะครับช่วงของการปิดภาคเรียนนะครับของภาคเรียนที่1นะครับกับการทำมะพร้าวบอนไซของ ครูคมนะครับ หลังจากที่เรา ไม่ได้ทำคลิปนะครับมาช่วงระยะหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มี สองกระถางด้วยกันนะครับที่จะมา รีวิวนะครับอัปเดตนะครับผลงาน นะครับให้กับผู้ที่ชื่นชอบนะครับการทำมะพร้าวบอนไซ นะครับให้ได้รับชมกันนะครับนี่ก็เป็น2กระถางนะครับที่วันนี้จะ นำมารีวิวนะครับคลิปให้ดู นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับก็เป็น สายพันธุ์นะครับมะพร้าวพวงร้อยนะครับอันนี้ก็อายุ 8 เดือนด้วยกันนะครับวันนี้ก็ได้จับมา ตกแต่งลงกระถางนะครับของ ทรงพุ่มนะครับที่สวยงามนะครับ นี้เราก็มาตกแต่งใส่ มอสนะครับหรือเฟิร์นนะให้เพิ่มความเขียวนะครับตอนนี้ ยังไม่ติดดีนะครับก็เพิ่มความสีเพิ่มความสวยงามอีก นะสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็อายุ 9 เดือนนะครับเศษๆนะครับสำหรับ พวงร้อยนะครับ ชุดนี้ นะก็ได้มา6ลูกด้วยกันนะครับ ที่เหลือก็ได้จำหน่าย ไปบ้างแล้วนะครับก็ยังเหลืออยู่ 2ลูกนะครับกับชุดนี้ที่ได้มาจาก สมุทรสงครามนะครับ ก็ กำลังเจริญเติบโต นะครับตอนนี้ก็ได้นำไปออกงานมา1งาน นะครับเมื่อเทศกาลลอยกระทง นะครับก็ เตรียมทีท่าว่า จะเปลี่ยนผู้เลี้ยงดูไปแล้วนะครับแต่ก็ยัง ลังเลนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับก็ทำการ เลี้ยงดูกันต่อไปนะครับ ก็ กะว่าจะ ตัดออก2ก้านนะครับ ก้านนี้แต่ก็ยังไม่ได้ตัดนะครับปล่อยไว้ ให้สวยงามก่อนนะครับอันนี้ก็สวยงามดีพอสมควร นะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งกระถางนะครับที่ <coughs> จะทำการรีวิวอัปเดต นะครับผลงานนะครับให้ดูใน รุ่นเดียวกันนะครับกับพวงร้อยกระถางนี้นะครับ อีกกระถางหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ มะพร้าวน้ำหอมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับก็เลี้ยงมา อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับสำหรับ กระถางนี้นะครับสำหรับกระถางนี้ก็เป็น พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับ พันธุ์น้ำหอม ก็ รูปทรง กิ่งก้านแตกพุ่มใบ นะครับที่สวยงามพอสมควรเช่นเดียวกัน นะครับสองกระถางนี้นะครับ9 เดือน เศษๆนะครับอันนี้ จะ พุ่มทรงพุ่มนะสวยกว่า นะ กระถางพวงร้อยสายพันธุ์พวงร้อยเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินรีวิวให้ดูนะครับ ทรงพุ่มนะสำหรับมะพร้าวน้ำหอมทรง ตรงนี้นะครับ ก็ สวยงามนะครับ การใบนะครับใช้ได้ อันนี้ก็ โดนเพี้ยไปช่วงระยะหนึ่งนะครับ ก็ปราบ กันไปนะครับเพิ่งจะหายดี นะครับยังไม่ได้กรีดนะครับให้แตกก้านใบใหม่ นะครับแต่ทรงพุ่มก็สวยงามนะครับสำหรับทรงนี้ อันนี้ก็มี2กระถางด้วยกันนะครับที่จะ ทำการ ทำคลิปนะครับ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบนะครับการทำมะพร้าวบอนไซ นะครับให้ได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นฝีมือการทำมะพร้าวบอนไซของครูคมนะครับที่ เพิ่งเรียนรู้และหัดทำนะครับก็ทำไว้พอสมควรอยู่นะครับก็มี สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับก็ค่อยศึกษาค่อยเรียนรู้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ รีวิว อัปเดตนะครับในต้นสองต้นนี้ จาก ที่เคย ปล่อย คลิปนะครับตอนที่ได้มานะครับในการทำแรกๆนะครับของ2ต้นนี้นะครับก็อายุการเลี้ยงดู9 เดือนก็พอสมควรนะครับสำหรับการดูแล พอๆกับ การดูแล เด็กเล็กเลย นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นผลงานโดยรวม นะครับที่เพิ่งย้ายและจัดสวนใหม่ นะครับ ก็โดน ยางมะม่วงนะครับจากที่ย้ายไปข้างนอก นะครับก็ โดนยางมะม่วง ทำร้ายพอสมควรนะครับก็ต้องทำการย้าย เอามาเข้าจัดมาตกแต่งใหม่ นะครับก็ยังมีบางส่วน นะครับที่อยู่ด้านนอกอยู่นะครับทางนู้นก็ไม่โดนเท่าไหร่ก็เลยยังเอาไว้อยู่ นะครับชุดนั้นก็เป็นเพิ่งทำการเพาะเลี้ยงดู นะครับส่วนชุดนี้ก็ อายุไล่ๆกัน นะครับก็มีที่ลงกระถางไว้ สวยๆอีกหลายต้นนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆ ทำการรีวิวนะครับอัปเดตปล่อยคลิปให้ดู นะครับก็เป็นฝีมือเพิ่งหัดทำนะครับมือใหม่หัดทำ ต้นสวยๆนะครับ ดูพันธุ์สีหยกสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็ได้มาพร้อมเดียวกันพร้อมกันนะครับ แต่กว่าจะโตนะครับอายุ9 เดือนเช่นเดียวกันนะครับจะได้เพียงเท่านี้ นะจริงๆแล้วแตกพุ่มใบพอๆกันนะครับแต่โดนเพี้ย นะครับไปเหี่ยวเฉาต้องกรีดออกนะครับก็จะเหลืออยู่แค่นี้ นะครับสำหรับต้นนี้ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ มณโฑนั่งแท่นนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวอัปเดตนะครับ ผลงานให้ดู เรื่อยๆนะครับเพื่อติดตามกันนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับอยากเข้ามาชม นะครับ หรือจะ มาอุดหนุนนะครับไปเป็น ไม้ประดับนะครับไม้ประดับ บ้านเรือนนะครับ ให้สวยงาม นะครับอันนี้ก็เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะครับสำหรับมะพร้าวบอนไซ นะครับอะไรก็ ฝากผลงานนะครับ ให้กับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ จะเข้ามาชม นะก็มีด้านนู้นเยอะแยะเลยครับ วันนี้ก็ตกแต่งไป นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากติดตามใน เพจนะครับ การทำมะพร้าวบอนไซของช่องครูคมนะครับ หรือใน ช่อง YouTube นะครับครูคม Channel นะครับมีมากมายนะครับ หลังจากที่ว่าจะทำเล่นๆนะครับ ก็ทำให้ เยอะพอสมควรนะครับ200 กว่าลูกนะครับ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างเพาะใหม่บ้างนะครับ ไหนที่พอตกแต่งยกรากนะครับ กิ่งก้านใบได้ก็จะนำมา กิ่งก้านตกแต่งลงกระถางนะครับ ไว้ จำหน่ายให้กับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ หรือผู้ที่สนใจนำไปประดับไปตกแต่งบ้านนะครับ อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ไหนแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากผลงานนะครับสองกระถางนี้ไว้ด้วย นะครับ ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ กับ มะพร้าวน้ำหอมเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นสายพันธุ์พวงร้อยนะครับ หายากค่อนข้างยากนะครับ สำหรับพันธุ์นี้นะก็จำหน่ายไป6 ลูกแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีก2ลูกเหลือต้นลูกนี้แล้วก็อยู่ ด้านในอีกลูกหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝาก ด้วยนะครับสำหรับการทำมะพร้าวบอนไซ ในช่อง YouTube นะครับของครูคม Channel นะครับ อุปกรณ์อาจจะไม่ พร้อมสักเท่าไหร่นะครับ ในการทำคลิปนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้นะครับ ค่อยๆแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนะนำกันไปนะครับสำหรับการทำมะพร้าว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ผลงานนะครับ การทำมะพร้าว บอนไซของช่องครูคม Channel นะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน นะครับ ในการทำผลงานออกมานะครับ ให้รับชมนะครับ ถ้าสนใจจะมาชมที่บ้านก็ยินดีนะครับสำหรับการทำมะพร้าวบอนไซนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ